สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงกระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานครับวันนี้ลุงบุญนำฟาร์มครับโดยผมก็เป็นลูกชายท่านก็ได้มาเยี่ยมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานครับตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่อยู่ในโซนของการเลี้ยงกระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานครับ สีดำมหัศจรรย์แห่งสกลนครครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าฟาร์มเลี้ยงกระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานครับแล้วก็วันนี้จะพาพี่น้องเกษตรกรที่สนใจไปดูว่ากระต่าย สายพันธุ์ภูพานเป็นยังไงวิธีการเลี้ยงเป็นยังไงกระต่ายดำภูพานกินอะไรเลี้ยงง่ายไหมขนาด1 เดือน2 เดือน3 เดือน จะน้ำหนักได้ขนาดไหนวันนี้เราติดตามไปพร้อมกันครับ ครับตัวนี้ก็เป็นภูพาน1ครับก็เป็นพ่อพันธุ์ กำลังกินใบหม่อนกันเลยครับ ก็โดยเฉลี่ยครับกระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ตอนอายุประมาณโดยเฉลี่ยครับ8 เดือน ก็เขาจะสามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ครับ และในส่วนนี้ก็จะเป็นภูพาน2ครับขนสีเทา นี่ภูพาน1ครับ เพื่อนเกษตรกรอาจจะสังเกตเห็นนะครับ ตีเบอร์ที่หู กระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานนั่นก็คือพ่อแม่พันธุ์ที่ออกจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับก็เป็นการการันตีว่าเป็นกระต่ายที่ได้รับการพัฒนามาแล้ว จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานซึ่งลูกที่ออกจากพ่อแม่พันธุ์ที่ตีเบอร์หูอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นกระต่าย ภูพานเลือดร้อยชัดเจนครับ กระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานก็จะเป็นลักษณะของกระต่ายที่มีการพัฒนาสายพันธุ์จะมีโครงสร้างใหญ่เลี้ยงง่ายโตเร็ว และก็เป็นต้นทุนสำหรับศูนย์สำหรับเกษตรกรที่จะเลี้ยงก็คือต้นทุนของกระต่ายก็ไม่สูงก็คือเราให้กินหญ้าและกินหัวอาหารหมู ในส่วนตรงนี้ก็คือลูกพันธุ์ครับ เพื่อนเกษตรกรจะเห็นว่า มันจะมีสีเทา แล้วก็สีน้ำตาล อันนี้อายุประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนก็สามารถแยกเพศได้ชัดเจนแล้วแหละว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ก็ตอนนี้ในส่วนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครบ้านนานกเขา ก็แบ่งให้เกษตรกรที่ลงทะเบียน ในการอบรม และก็ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานก็จะแจกให้คนละ1คู่เพื่อเอาไปต่อยอดสร้างรายได้สร้างอาชีพ แต่ณตอนนี้ฟาร์มต่างๆในจังหวัดสกลนครหรือว่าทั่วประเทศก็กำลังเร่งผลิตกระต่ายสายพันธุ์นี้อยู่เพราะฉะนั้นราคาในตลาดก็ค่อนข้างที่จะสูง ก็ อย่างกับตัวนี้ครับ อายุโดยเฉลี่ย2 เดือนก็ตกที่ 1,200 ถึง 1,500 บาท ครับสำหรับเพื่อนเกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงกระต่ายดำภูพานนะครับ ก็ วิธีหลาย ๆ วิธีที่เราจะได้สายพันธุ์นี้มาก็คือหนึ่งละแล้วก็คือติดต่อทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานนะครับ ก็คือเราก็มาลงทะเบียนในการอบรมทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานก็จะแบ่งให้1คู่ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปต่อยอดครับ ในส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ ขอแบ่งจากฟาร์มที่เขาเอากระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานไปพัฒนาต่อยอดแล้วล่ะ ก็คือแบ่งเขาแต่ช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะ สูง ค่อนข้างที่จะสูง ในส่วนของลุงบุญนำฟาร์มก็ ขออภัยครับ ก็ขอบคุณเพื่อนเกษตรหลายๆคนที่ติดต่อโทรประสานมาแล้วก็จองไว้ แต่ตอนนี้ ทาง ศูนย์ศึกษาทางลุงบุญนำฟาร์มก็พยายามที่จะ กระจายให้พี่น้องเกษตรกรครับ แต่ข้อหนึ่งที่เราผลิตกระต่ายไม่ได้ ก็คือหนึ่งมันอาจจะมีน้อยพ่อแม่พันธุ์อาจจะมีน้อยแล้วก็ไม่ได้มีเยอะขนาดที่จะผลิตได้ปีละหลายเดือนละหลายร้อยตัว เพราะฉะนั้นเพื่อนเกษตรกรที่สนใจนะครับ ที่ติดตามลุงบุญนำก็รออีกสักครู่ครับ รออีกประมาณเดือน2เดือน เดือน2เดือนถือว่านานนะเนาะเพียงแต่ว่า จะทำยังไงได้ครับ เราไม่มีกระต่ายที่จะส่งให้เกษตรกร เพราะฉะนั้นก็ ทยอยไปครับ ในส่วนของลุงบุญนำก็เราจะแบ่งช่วงอายุ1เดือนครับ1เดือนก็คือ แยกเพศได้เป็นตัวผู้ตัวเมียกินหัวอาหารได้กินหญ้าได้ก็จะแบ่งตัวที่ อยู่ที่ราคาตัวละ800 บาทครับผู้เมียก็ตกอยู่ที่ 1,600 บาท ยังไม่รวมจัดส่ง ว้ายว้ายว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับก็นี่คือผลผลิตของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานที่ท่านทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้พี่น้องเกษตรกรได้มาศึกษาสำหรับพี่น้องท่านใดอยากจะเข้ามาดูกระต่ายเป็นๆนะครับกระต่ายที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานก็สามารถเดินทางมาได้ครับจันทร์ถึงศุกร์ ก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานได้ครับ ก็ตัวนี้เป็นภูพาน 3ตีเบอร์หูแล้ว ก็ในส่วนของกระต่ายดำภูพานบางครั้งก็ อาจจะมีสีขาวสีอื่นปนเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นลักษณะของการ ผ่าออกมาเพราะว่าต้นทุนของเขาหมายความว่าบรรพบุรุษเขามาจากกระต่ายหลายสีเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบ้างที่เขามีสีอื่น ซึ่งตรงนั้น ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า กระต่ายดำสายพันธุ์ภูพานเราพัฒนาให้เขาเป็นกระต่ายที่มีโครงสร้างใหญ่เป็นกระต่ายเนื้อตอบโจทย์กระต่ายเนื้อในอนาคต พี่น้องเกษตรกรก็เอาไปเลี้ยงต่อยอด สำหรับ วันนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนเกษตรกรที่ติดตาม การพัฒนาการเลี้ยงกระต่ายดำสายพันธุ์ภูพาน สุดท้ายกระต่ายก็คือส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้มีอาชีพครับ บางท่านก็อาจจะไปเป็นอาชีพที่สามารถทำเงินได้ ในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ